สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้ผมก็มีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ เป็นแอปใหม่ล่าสุดนะครับผมอันที่เรานั้นไม่ต้องลงทุนนะครับ ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ ก็สามารถที่ถอนเงินได้นะครับผมนะแค่เราสมัครสมาชิกแล้วก็เราดาวน์โหลดแล้วก็สมัครสมาชิกแล้วก็เล่นนะครับ เราก็สามารถที่จะ ถอนเงินได้เลยทุกคนนะ ก็แอปนี้นะครับถอนเงินได้จริงเนาะเดี๋ยวผมจะทำการนะครับดาวน์โหลดแล้วก็ทำการนะผมนะสอนวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็วิธีการสร้างรายได้ต่างๆเนาะแล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับผมนะซึ่งวิดีโอนี้ผมก็จะถอนเงินให้เลยนะครับ แล้วก็จะแปะในส่วนของบิลการถอนเงินนะครับ ผมนะที่อยู่ทางด้านซ้ายนี้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมก็ถ้าผมเล่นไปแล้วก็ได้รับเงินนะครับ ผมก็จะแปะไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะโอเค ทุกคนนะให้เรามาที่ Play Store นะครับหรือจะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ที่คอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเค กดที่ Play Store นะครับ จากนั้นก็เราให้เราพิมพ์คำว่า Smash Master นะครับ ตรงนี้นะอ่าก็มันจะเขียนว่าทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะครับ อนาคตก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะมีคำว่าทดลองใช้ก่อนเปิดตัวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ ผมนะก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับ ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เค หรือประมาณ หนึ่งแสน ครั้งด้วยกันนะครับ ผมจะทำการกดติดตั้งนะครับ ตรงนี้นะแอป Smash Master ก็คือเป็นแอปในส่วนของการฟันเนาะถ้าเราสังเกตดีๆนะครับผมในส่วนของอภาพนี้นะก็คือเป็นการฟันลูกบอลให้มันหักกันเนาะให้มันแยกกัน อันนี้ก็เป็นรถให้มันแยกกัน อันนี้คือเป็นในส่วนของลูกฟุตบอลนะให้มันแยกกันนั่นเองเนาะแล้วก็จะได้รับเป็นคะแนนหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยดูกันนั่นเองเนาะโอเคนะครับ เราก็ทำการนะครับผมนะกดคำว่าเปิดนะครับหรือเล่นนั่นเองเนาะเพราะว่าเราทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมตรงนี้อ่านะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการเล่นของแอปนะครับ ก็คือว่าให้เราฟันไปเห็นไหมอ่าฟันไปแล้วก็มันแยกเป็นสองชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็กดเล่นไปนะครับอ่าตัดไปเลยนะตามเส้นนี้นะที่สีขาวนะครับผมนะลากเลยทุกคนนะ นี่นะครับผมนะปัดไปเลยอ่าก็เป็นประมาณนี้ทุกคน แล้วก็มันก็จะหักแล้วก็ลงลงมาในส่วนในส่วนของเครื่องจักรนะที่เป็นเครื่องรีไซเคิลนั่นเองนะตรงนี้นะมันก็จะแยกชิ้นส่วนนะครับอ่าผมก็อ่าได้รับรางวัลเลยเหรอโอ้ทุกคนเห็นไหมดาวน์โหลดปั๊บนะครับ อันนี้คือฝ่าด่านเพื่อรับรางวัลเงินสดแล้วกดหมุนนะครับ ตรงนี้นะ กดไปนะครับอ่าเดี๋ยวเรามันจะหมุนไปได้เป็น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 เงินทุกคนนะนี่ทุกคนนะขอแสดงความยินดีนะครับ เราได้รับรางวัลกดรับรางวัลไปนะครับแล้วก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราได้เลยนะครับ เห็นไหมผมบอกเลยว่าอ่าผมบอกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ว่าแค่เราสมัครแล้วก็เล่นแป๊บเดียวมันก็สามารถที่จะทำเงินแล้วก็ถอนเงินได้เลยนั่นเองนะครับ ผมขอใส่เลขบัญชีของ True Money Wallet ของผมก่อนเลยนะครับผม จากนั้นให้เราทำการกดคำว่าโอเคนะครับ แล้วก็กดถอนไป แค่นี้เองทุกคนนะ ก็จากนั้นก็เราก็รอนะ ถอนถอนได้สำเร็จก็นะรอการชำระ เราก็รอนะครับ รอให้มันเงินเข้าเนาะ เดี๋ยวถ้าเงินเข้า ผมก็จะแปะตรงนี้นะครับผมนะ โอเค อันนี้ก็กดตรงนี้ไปนะครับ อ่า ถอนเงินอีกแล้วทุกคนนะ กดถอนเงินไปทุกคนนะ กดปั๊บนะ มันจะมีวิดีโอให้เราดูนะ มันจะมีวิดีโอให้เราดู สามสิบ วินาทีให้เราดูวิดีโอให้จบนะครับ แล้วก็เงินก็จะถูกโอนเข้ามานั่นเองทุกคนนะ กดคำว่าถอนเงินนะครับ แล้วก็กดคำว่าถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะผมนะก็ถอนได้สำเร็จนะกรุณารอการชำระเงินนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ดูวิดีโอมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถอนเงินมากขึ้นในพรุ่งนี้ก็คือว่าเราก็ดูวิดีโอโฆษณานะครับให้เยอะนะครับผมเราก็จะมีโอกาสรับเงินได้เยอะกว่าเนาะอันนี้ก็กดถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อกี้เรากดที่ถอนไปอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะถอนอีกนะประมาณอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับผม โอเคนะผมนะก็ได้ถอนสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับผมนะก็ ที่บันทึกก็จะมีสองยอดด้วยกันนะครับ ตรงนี้โอเคกดปิดไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็กดถัดไปต่อนะครับเราก็เล่นต่อนะ อันนี้ก็ฟันทางไหนดีเอ่ยทางนี้เนาะ โอเคนะครับมันก็หล่นได้หรือเปล่าโอ้หล่นได้แต่ว่ามันไม่ดีเท่าไหร่เห็นไหมมันหล่นแล้วก็ไม่แตกหักหมดเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็กดถอนเงินไปมันขึ้นเมนูใหม่ทุกคนนะมันขึ้นเมนูใหม่นะครับเมนูใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะเมนูนี้คือเป็นเมนูในส่วนของภารกิจนะภารกิจก็จะมีให้การในส่วนของการดูวิดีโอแล้วก็ในส่วนของการเล่นจนถึงเลเวลห้าพวกนี้นะครับ อันนี้ก็วันต่อไปก็เลเวลสิบนะแล้วก็ดูวิดีโอทั้งหมดสามสิบวิดีโอขึ้นไปถ้าเราทำครบนะครับในส่วนของเจ็ดวันด้วยกันเราก็จะมีโอกาสรับอยู่ที่หกร้อยบาทไอ้ไม่ใช่ดิ หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกคนนะตรงนี้นะแต่ว่าผมมองว่านะครับในส่วนของกิจกรรมนี้มันยากเกินไปนะครับตรงนี้ก็ ให้เราพิจารณาเอาเองนะว่าเราจะทำหรือเปล่าถ้าเราจะทำเราก็ทำได้เลยในส่วนนี้นะโอเคนะครับแล้วก็อันนี้ก็ขอฟันอีกที่หนึ่งนะครับอ่า มันไม่หล่นนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็ให้เราคลิกที่หีบสมบัติเพื่อที่เราจะสะสมเพชรนะตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ศูนย์เดี๋ยวผมขอคลิกหีบสมบัติแล้วก็มันมีวิดีโอให้เราดูสิบ อ่าไม่ใช่เดี๋ยวให้มีวิดีโอให้เราดูจำนวนสามสิบวินาทีด้วยกันเราก็ดูวิดีโอจนครบสามสิบวินาทีนะครับเราก็จะได้รับเพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมกดที่คำว่าคลิกที่หีบสมบัตินะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ได้ดูวิดีโอจนจบไปนะครับสามสิบวินาทีนะครับก็ได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหกแปด เพชรนะครับก็กดรับรางวัลตรงนี้เลยนะครับทีนี้นะครับผมเห็นไหมอันนี้ยังไม่แตกใช่ไหม นี่เลยทุกคนเอายังไม่หมดทุกคนนะ นี่ทุกคนก็แบบนี้เลยนะมันให้มันหักนะ ให้มันหักให้หมดนะครับตรงนี้ ก็นะครับเราก็ชนะไปนะครับเห็นไหมก็เราก็มีสิทธิ์รับเหรียญต่อนะเมื่อกี้ที่เราถอนไปนะครับยังไม่เข้ามาทุกคนเห็นไหมเราก็กดนะครับหมุนต่อนะถ้าเราโชคดีหน่อยก็ได้รับเป็นเงินถ้าโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ได้รับเป็นเพชรซึ่งเพชรที่เราได้มาก็ถือว่า โชคไม่เดี่ยวก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเราสามารถที่จะนำเพชรนี้ไปแลกเป็นเงินได้เช่นกันนะครับโอเคผมจะกดหมุนแล้วก็ดูวิดีโอจนครบสามสิบวินาทีก่อนนะครับโอเคทุกคนนะก็มาดูนะครับรอบนี้ก็ได้มาเป็นเป็นเงินทุกคนนะก็เดี๋ยวกดคำว่ารับรางวัลต่อนะครับได้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง บาทนะครับตรงนี้แล้วก็กดถอนไปนะครับ จากนั้นก็กดถัดไปต่อนะครับตรงนี้นะ ตอนนี้ผมมีคะแนนไม่ใช่ดิมีเพชรนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า เพชรด้วยกันกดไปนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าถ้าเราจะถอนเพชรนะครับ เราต้องเช็คอินนะครับอยู่ที่ สิบสอง วันด้วยกันนะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะถอนอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ หนึ่ง บาทเองทุกคนนะ ส่วนอันที่สองคือ สามพัน บาทคือ สาม เค ก็ต้องเช็คอินให้ครบ สิบห้า วันที่เป็นเงื่อนไขของเขา แล้วก็อันนี้คือ หก เค ก็ต้องเช็คอินให้ครบ ยี่สิบ วันด้วยกันนะครับ ส่วนอันนี้คือ เก้า เค ก็ ยี่สิบห้า วันนะครับ อันนี้ สิบห้า เค ก็ สามสิบ วันนะครับ แล้วก็อันนี้คือ สามสิบ เค ก็ ห้าสิบ วันเนาะ สามสิบ เค คือ สามหมื่น บาทเนาะ สิบห้า เค หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เก้า เค ก็คือ เก้าพัน บาททุกคนนะ หก เค คือ หกพัน บาทนะครับ แล้วก็ สาม เค คือ สามพัน บาทนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า เค ก็คือว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม โอเคนะผมก็ขอเช็คอินก่อนนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับผมนะกดเช็คอินไปรับชมวิดีโอไป สามสิบ วินาทีเช่นเดิมเลยนะครับผม โอเคนะผมนะก็เมื่อกี้จากสีเขียวก็ได้เป็นสีเทาแล้วทุกคนเพราะว่าผมเช็คอินแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็กดหีบสมบัติเพื่อที่เราจะรับเหรียญนะเดี๋ยวผมขอไม่กดนะเดี๋ยวมันจะช้าไปเนาะวิดีโอเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ ซึ่งที่ผมจะมาแนะนำก็คือเป็นในส่วนของเมนูนะ เมนูก็จะเป็นเมนูเหมือนกับ Happy สองศูนย์สี่แปด นะครับ แล้วก็ Kitty One Line มันเหมือนกันหมดเลยเนาะในส่วนของแอปสไตล์นี้นะครับ อันแรกก็คือเมนูนี้ก็คือเป็นเมนูของการรับโบนัสรายวัน เราสามารถที่จะมากดรับได้นะครับ ทุกวันเลยตรงนี้นะครับ วันละหนึ่งครั้งนะตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็คือว่าในส่วนภารกิจนะครับ แล้วก็เมนูอันนี้คือเป็นการเชิญเพื่อนนะ เราก็สามารถเชิญเพื่อนได้ เชิญเพื่อนหนึ่งคนรับไปอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ ก็กดเชิญไปแล้วก็กดแชร์ไปยังที่ต่างๆนะ ผมขอกดแชร์ไปยังในส่วนของอ่า Telegram นะครับ ตรงนี้ก็ กดแชร์ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่าโอเค แชร์ไปแล้วทุกคนนะ ก็แค่นี้เองนะครับผม จากนั้นก็ เขาได้บอกว่าอันนี้คือเงื่อนไขของการเชิญเพื่อนนะ ก็คือคนที่เราเชิญไปนะครับ เขาต้องนะครับดูวิดีโอนะอย่างต่ำ ยี่สิบ โฆษณา แต่ว่าบางครั้งมันบั๊กเนาะ ยี่สิบ โฆษณายังไม่ได้รับเงินเลย ฉะนั้นก็แนะนำให้เป็น สามสิบ โฆษณาขึ้นไปนั่นเองนะ โฆษณาก็คือว่าเป็นการดูวิดีโอ สามสิบ วิดีโอขึ้นไปนั่นเองนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับผมนะ ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้เชิญใครเลยนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็เมนูต่อมาก็คือเมนูในส่วนของกระเป๋าสตางค์ตรงนี้นะ กระเป๋าสตางค์ตรงนี้ก็คือนะครับ เป็นในส่วนของของการเพชรนะของการแลกเพชรนะ มันจะมีเพชรแล้วก็เราก็สามารถแลกได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องทำเงื่อนไขของเขาคือการล็อกอินนั่นเองนะครับ หรือการเช็คอินนะครับผม โอเค อันนี้คือเป็นเลเวลเนาะ ส่วนที่มันบินบินอยู่ที่เป็นเพชรนะก็คือว่าเป็นการสะสมเพชร แล้วก็กดได้แล้วก็ดูวิดีโอไป สามสิบ วินาทีนะครับ ก็จะได้รับเป็นเพชรนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เช่นกันนะที่เป็นเพชรแล้วก็มีรูปคริสต์มาสเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมขอตัดอันนี้ก่อนนะ อ่าลืมเล่นเล่นเกมไปเลยทุกคนนะ อ่าก็อันนี้ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่าก็มันติดไหมโอ้ไม่ติดทุกคนนะโอเคสำเร็จ อันนี้ก็เฉียนแบบนี้เลยดีกว่านะครับอ่ามันก็หล่นไป โอเคนะครับก็ตามนี้อันนี้เห็นไหมมันจะเป็นสิบสี่นะ ก็คือว่าจำนวนในการที่เรานั้นนะครับผมนะก็คือตัดนั่นแหละเนาะตัดจำนวนอุปกรณ์ตรงนี้นั่นเองเนาะ อ่าอันนี้ก็มาดูกันมันมันไปไม่ไปทุกคนนะอ่ารับไปสามดาวหรือเปล่าสี่ดาวด้วยกัน ก็กดหมุนได้นะเพื่อรับรางวัลอันนี้ก็กำลังทบทวนอยู่นะเงินยังไม่เข้ามาทุกคนนะก็กดเล่นกันต่อเลยทุกคนนะครับผม ก็ขอกดดูวิดีโอก่อนนะครับมาดูกันนะผมว่ารอบนี้ผมจะได้รับเป็นเพชรเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นเงินทุกคนนะ ศูนย์จุดศูนย์สาม บาทนะครับก็กด รับรางวัลไปแล้วก็กดถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็กดถัดไปต่อเลยแล้วก็อันนี้คือเขาก็กำลังแนะนำนะในส่วนของเมนูต่างๆแล้วก็ทำไปทุกคนนะก็ทำไปอันนี้ก็ขอไม่กดแล้วกันเนาะขอเล่นเกมสักพักหนึ่งมีสิบเก้านะก็คือว่าหนึ่งรอบแต่ละรอบก็คือแต่ละครั้งที่เขาส่งมานะครับเราจะมีโอกาสนะครับในการกดในการฟังมีดไปสิบเก้าครั้งด้วยกันนะครับอันนี้ก็ตามนี้เลยโอ้เสียดายมากทุกคน น่าจะหล่นได้อยู่นะมันแตกชิ้นๆแล้วนะครับ อันนี้ก็โอ้อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ได้ไหมได้ไหมได้อยู่นะ โอ้โห โอเคเหลือสิบสามแล้วทุกคนเห็นไหม อ่าอันนี้ก็ ครั้งนี้ตกไหมตกทุกคนโอเคเยี่ยมเหลือสิบนะครับอันนี้ก็กดถัดไปเหมือนเดิมนะครับถ้ามันมีแบบนี้ก็ให้เราดูโฆษณาไปเรื่อยนะครับผมนะจนกว่า เราจะได้รับเงินนะครับตรงนี้นะก็ กดไปเรื่อยเนาะถ้าใครอยากกดผมขอข้ามก่อนนะขอเล่นเกมไปก่อนนะ อ่าอันนี้ก็อยู่ในเลเวลที่ห้าแล้วนะครับอ่าผมก็ฟันแบบนี้ก่อน นะครับผม อ่าอันนี้ก็ได้เปล่าไม่ได้ใช่ไหม แบบเนี้ย ได้ไหมได้แบบนี้ได้อยู่นะครับ แล้วก็แบบนี้ อีกครั้งหนึ่งโอเคนะผ่านไปด่านนี้นะครับผมนะก็เป็นด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าเลเวลก็คือเลเวลห้าอยู่นะครับ ก็มีหมุนต่อนะครับอ่าถ้าใครอยากเล่นก็กดไปเลยนะโอเคนะเดี๋ยวผมขอเล่นไปก่อนนะครับอ่าขอเล่นไปก่อนแล้วก็ถ้ามียอดเงินเข้ามาเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะ ทำการนะครับผมนะก็คือบอกทุกคนนะครับนะครับว่ามีเงินเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปเล่นก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะก็เล่นไปนะจนถึงเลเวลสิบสามแล้วทุกคนนะตอนนี้ก็มีเพชรทั้งหมดอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเพชรด้วยกันนะครับ ถ้าแปลงเป็นเงินนะครับก็จะเท่ากับประมาณห้าบาทนะครับผมห้าบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์นะครับซึ่งเงินที่เราได้ถอนไปนะครับเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้ก็เงินก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็คืออยู่ตรงนี้เองนะก็ตามตามนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะก็แอปนี้นะครับเป็นแอปใหม่นะครับล่าสุดนะ ถอนเงินได้จริงแล้วก็เงินเข้าไวเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับในการเล่นเกม แล้วก็หาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet แบบฟรี ไม่มีการลงทุนนะครับผมนะก็ตามนี้เลยเนาะเทคนิคในการหาเงินให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมนะของแอปประเภทนี้ เราต้องเชิญนะครับก็คือแนะนำแอปให้คนมาสมัคร ให้คนมาใช้งานแอปนั่นเองเนาะผ่านลิงก์ของเรานะเราก็จะได้รับเงินนะครับผมนั่นคือเยอะกว่าการเล่นเกมนั่นเองนะครับโอเคนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็วิดีโอนี้นะครับก็ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็บ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ